พบผู้เสียชีวิตจากอาวุธมีดเป็นหญิงหนึ่งรายอยู่ในชุดนักศึกษา กรณีดังกล่าวยกเลิกผู้เสียชีวิตยังไม่เสียชีวิต
ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามรางรถไฟแล้วก็ไม่พ้นสภาพที่มาตอนแรกอะนะก็คิดว่าไม่น่าพ้นเที่ยงคืนแต่เขาก็อยู่มาได้ถึงตอนนี้
เฮ้ย รีบไปไหนวะเฮ้ยอองตายอ่ะ
ฉันเห็นคนตายต่อหน้า ฟื้น มันตายแต่ไม่ตาย ฉันเจอเรื่องแบบนี้ไม่รู้กี่ครั้ง
มันบังเอิญนะสิ
โคตรน่ากลัวเลย ก็คนตายไม่ได้ตาย คนเกิดก็ไม่ได้เกิด
ความตายกำลังผิดเพี้ยนนะ
คนที่เพี้ยนคือคุณต่างหาก
นี่มันเหตุการณ์การตายนั่นเลยนี่หว่า ถ้างั้นเราต้องหาทางรู้จักชื่อพวกนี้แล้วว่ะ
นอกจากคุณยังมีใครเก็บรูปที่คุณถ่ายไว้อีกบ้าง และมันกำลังตามเก็บทุกคนโดยเฉพาะคุณ
นี่นะครับนี่ครับ หายใจลึกๆนะครับหายใจลึกๆนะครับ